เจ้าคิดดีแล้วบ่ สิเอาข่อยไปอยู่นำน่ะ
ฮะ หยังเกาะ ยืนดีๆ เด้อ บังกันบ่ได้ เขาเห็นแต่หูเนาะ เจ้าของบังผู้เดียวเบิดเลย เขากูเห็นแต่หูนิดหน่อยนึงอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ที่ไหนแม่เลย มันแม่ไป
มันจะเบิดแสงก่อนอยู่
ซ่าๆ เอาไหม เอาไหม
บ้านเจ้ามีคุณนายโรเบิร์ตอยู่บ่
มี
เราไปไส
โอ้ยเว้ย เราไปไสติ เอาเลย
โลกของเจ้าบ่คือโลกของข่อยเด้
ไปเปลี่ยนโลกใหม่ซะ โอ้ย พวกนี้ก็จะไปแล่นมารู้เว้ย โอ้ย ไปเสียสมาธิเบิดเลย พูดมาอีกแล้วพูดอะ
เขาใส่ขาวๆ น้อยๆ เนี่ยก็บ่ได้เนาะ
โอ้ย